พูดถึงล่าสุดค่ะมีการรายงานข่าวว่าททท.นะคะจับมือกับไทยแอร์เอเชียค่ะจัดแคมเปญลุ้นบินฟรีทั้งปีต่อยอดลิซ่าเอฟเฟกต์ดันการรับรู้กว่า 650 ล้านครั้งนะคะล่าสุดค่ะมีการรายงานช่วง 20 กุมภาพันธ์ค่ะนางสาวฐาปณีเกียรติไพบูลย์ผู้ว่าการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยหรือว่าททท.เปิดเผยค่ะว่าททท.นะคะได้จับมือกับการบินไทยแอร์เอเชียต่อยอดแคมเปญแห่งปี Feel All the Feelings เที่ยวเมืองไทยสัมผัสถึงทุกความรู้สึกนะคะเปิดตัวโครงการ
Fly your feeling.
บินไปให้สุดทุกความรู้สึกทั่วไทยค่ะได้มอบโปรโมชั่นสุดพิเศษนะคะส่วนลดสูงสุดค่าบัตรโดยสาร 15% ใน 8 เส้นทางบินตามรอยน้องลิซ่าและลิสามโนบาล Amazing Thailand Ambassador ของเราค่ะโดยมีกิจกรรมพิเศษสุดก็คือลุ้นตั๋วเครื่องบินเที่ยวไทยฟรีตลอดปี 69 นี้นะคะสำหรับนักท่องเที่ยว 3 คนแรกค่ะที่บินกับ Air Asia ครบ 8 จังหวัดที่อยู่ในสื่อประชาสัมพันธ์ของ Feel All the Feeling ของน้องลิซ่านั่นเองนะต่อค่ะเขาบอกว่าโดยเชื่อมั่นค่ะว่าความร่วมมือกันนี้นะคะจะผลักดันให้ความถี่ในการเดินทางของตลาดไทยเที่ยวไทยเนี่ยมุ่งสู่เป้าหมาย 210 ล้านคนต่อครั้งนะคะซึ่งก็ถือว่าเป็นตัวเลขที่ท้าทายเทียบกับปี 68 ที่ทำได้มากกว่าเป้าถึง 5% ค่ะโดยความร่วมมือครั้งนี้นะคะเป็นการต่อยอดในหลายๆมิติเลยซึ่งไทยแอร์เอเชียมีความถี่ในการบินสูงและก็เข้าถึงง่ายค่ะสามารถเชื่อมโยงเมืองหลักและก็เมืองน่าเที่ยวเข้าด้วยกันได้เป็นอย่างดีมีพลังการเข้าถึงกลุ่มคนนะคะสะท้อนการมีสมาชิกของไทยแอร์เอเชียกว่า 14 ล้านคนจึงสะท้อนความเชื่อมั่นในการเดินทางผ่านสายการบินนี้ค่ะโดยแคมเปญลิซ่าเริ่มสร้างเอฟเฟกต์เป็นอย่างดีนะคะตั้งแต่วันแรกที่ประกาศออกมาทั้งในไทยและก็ทั่วโลกค่ะที่ให้ความสำคัญกับกิจกรรมที่ออกมาการรับรู้ของแบรนด์สามารถสร้างการเข้าถึงได้กว่า 650 ล้านครั้งซึ่งจะก่อให้เกิดการเดินทางจริงเพิ่มจำนวนการเดินทางถี่มากกว่าเดิมค่ะต่อคำคุณฐาปณีก็กล่าวว่าแคมเปญโฆษณาร่วมกับน้องลิซ่านะคะที่ปล่อยออกมาเมื่อต้นเดือนมกราคม 69 เนี่ยเป็นจุดประกายแรงบันดาลใจให้เกิดการเดินทางจริงนะคะทำให้ประเทศไทยเป็นจุดหมายปลายทางคุณภาพที่เดินทางได้ง่ายที่สุดสะดวกที่สุดและก็เข้าถึงได้มากที่สุดในมุมมองของนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและก็ชาวต่างชาตินะคะไทยแอร์เอเชียค่ะจึงเป็นกลไกสำคัญในการเพิ่มความสะดวกและก็การเชื่อมโยงการท่องเที่ยวไทยให้คล่องตัวยิ่งขึ้นนะคะเครือข่ายบินภายในประเทศ 42 เส้นทางครอบคลุม 25 จุดหมายทั่วทุกภูมิภาคถือว่าเป็นก้าวสำคัญของการผนึกพลังภาครัฐนะคะแล้วก็เอกชนเพื่อขับเคลื่อนเศรษฐกิจท่องเที่ยวอย่างเป็นรูปธรรมค่ะต่อมาค่ะคุณไพรัตน์นะคะพรพัฒนานางกูลประธานเจ้าหน้าที่บริหารสายการบินไทยแอร์เอเชียค่ะกล่าวว่าททท.เนี่ยได้จุดกระแสการท่องเที่ยวไทยจากน้องลิซ่าในแคมเปญนี้ได้เป็นอย่างดีเลยค่ะทำให้ทั้งคนไทยและก็ต่างชาติได้เห็นไฮไลท์สถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจในจังหวัดต่างๆทุกภูมิภาคแล้วก็อยากบินไปสัมผัสจริงซึ่งแอร์เอเชียนะคะจึงต่อยอดแคมเปญด้วยศักยภาพที่มีทั้งความคุ้มค่าและก็เครือข่ายบินที่ครอบคลุมมากที่สุดโดยเพิ่มสีสันกับกิจกรรมพิเศษบินหวังกระตุ้นการท่องเที่ยวไทยที่ต่อเนื่องค่ะซึ่งจากข้อมูลนี้พบว่ากระแสน้องลิซ่าได้สร้างเอฟเฟกต์ทำให้มีการจองเที่ยวบินในประเทศเต็มเกือบหมดเลยนะคะโดยเฉพาะจังหวัดเล็กๆที่น้องลิซ่าทำการประชาสัมพันธ์ออกมาอาทิอุดรธานีมีอัตราการบรรทุกเพิ่มขึ้นอย่างเห็นได้ชัดจึงคาดว่าจะดันยอด load factor นะคะขึ้นถึง 90% ได้ค่ะทั้งนี้นะคะไฮไลท์แคมเปญ
Fly your feeling.
บินไปให้สุดทุกความรู้สึกทั่วไทยจากแอร์เอเชียนะคะได้มอบส่วนลดพิเศษสำหรับนักท่องเที่ยวเพียงระบุโค้ดนะคะที่สะกดด้วยคำว่า T ATX แล้วก็ตามด้วยชื่อน้องลิซ่านะคะตัว T ตัว A ตัว T ตัว X แล้วก็ชื่อน้องลิซ่าเพื่อรับสิทธิผ่านแอปพลิเคชัน Air Asia Move ส่วนลด 15% นะคะสำหรับ 8 เส้นทางบินตามรอยภาพยนตร์โฆษณา Feel All the Feeling ของน้องลิซ่าได้แก่เชียงใหม่เชียงรายน่านสุราษฎร์ธานีอุดรธานีอุบลราชธานีและก็พังงานะเพื่อนๆบินลงภูเก็ตนะคะแล้วก็ลด 10% สำหรับเส้นทางบินในประเทศอื่นๆหากเป็นจังหวัดที่ไม่มี flight บินนะคะก็สามารถไปลงสนามบินเชียงรายแล้วก็ใช้บริการเช่าที่ทำแคมเปญร่วมกันได้เพื่อเข้าร่วมกิจกรรมด้วยนะโดยมีระยะเวลาการจองตั้งแต่ 1 มีนาคมถึง 31 พฤษภาคม 69 นะคะเดินทางได้ถึงกันยายนนี้เท่านั้นนะเพราะว่าอะไรก่อนหน้านี้เขามีการระบุแล้วว่าสัญญาของน้องลิซ่านี่จะถึงกันยายนปีนี้เท่านั้นนะคะสำหรับททท.ก็สามารถไปร่วมกิจกรรมกันได้ค่ะทุกคนซึ่งคลิปนี้นะคะก็ประมาณนี้ค่ะก็เป็นเรื่องราวทั่วไปที่เกี่ยวข้องกับน้องลิซ่านะคะมีททท.